สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกครับ ในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องของกาแฟนะครับนะในของ Boss Coffee เราได้พูดไปแล้วนะครับนะในเรื่องของกาแฟนั้นมีทั้งหมด 24 in 1 และวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่อยู่ในกาแฟ Boss Coffee นั่นเองสารสกัดนะครับจากถังเช่านั่นเอง คุณสมบัติพิเศษของตัวถังเช่านั้น 1. ช่วยบำรุงหลอดเลือดนะครับของในร่างกายของเรานั่นเอง ข้อที่ 2 ช่วยลดความดันโลหิตสูงครับ แล้วก็ข้อที่ 3 ยังช่วยลดนะครับในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดได้ดียิ่งขึ้นครับ ข้อที่ 4 ช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะครับหรือเรียกกันง่ายๆว่าคือมะเร็งนั่นเองครับ ข้อที่ 5 ยังมีคุณสมบัติพิเศษในการไปช่วยเพิ่มภูมิต้านทานของโรคที่จะก่อเกิดนะครับทำให้เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยเกิดภาวะแข็งแรงยิ่งขึ้นครับเพราะว่าเวลาเจอเชื้อโรคที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะไปดักจับนั่นเองครับ ข้อที่ 6 ครับยังช่วยชะลอความแก่ชราของเซลล์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอีกตัวหนึ่งครับในข้อที่ 7 นั้นนะครับนะของตัวถังเช่าช่วยเพิ่มนะครับนะคือความจำได้ดีมากๆครับก็คือสำหรับคนที่ไปป้องกันเป็นอัลไซเมอร์นั่นเอง ข้อที่ 8 นั้นยังช่วยให้การไหลเวียนของเลือดนะครับนะในร่างกายของเราคล่องตัวยิ่งขึ้นครับและก็ข้อที่ 9 เพิ่มปริมาณการไหลเวียนของโลหิตของเราหรือเลือดของเราเนี่ยเข้าสู่ปอดและหัวใจได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพครับ ข้อที่ 10 ยังช่วยเพิ่มออกซิเจนเข้าไปนะครับนะในร่างกายของเราได้ดี เพื่อทำให้ระบบเลือดของเราสูบฉีดและแข็งแรงนั่นเองครับ ข้อที่ 11 ครับยังช่วยแก้ปัญหานะครับนะสมรรถภาพนะครับนะของร่างกายเพศชายได้ดีอีกส่วนหนึ่งครับ ข้อที่ 12 นั้นยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญอาหารในร่างกายของเราได้ดีครับ นั่นคือ 12 ข้อครับของตัวถังเช่านั่นเองก็ถือว่าเป็นนะครับสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่เข้าไปดูแลโครงสร้างของอวัยวะหรือเซลล์ในร่างกายของเรานั่นเองครับ สวัสดีครับ